หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันเหมือนเคยครับเรามาเริ่มต้นข่าวแรกด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่มีเพื่อนๆคอยเอาใจช่วยเขาเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็น่าจะเป็นในรายของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเห็นเขาระเบิดฟอร์มเทพในช่วงการแข่งขันปรีซีซั่นนี้ในสองเกมแรกไม่ว่าจะเป็นนัดที่เราบุกไปเยือนทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่สนามดิดเดลสเตเดียมที่ซึ่งในการแข่งขันนัดดังกล่าวเขาก็กดไปหนึ่งประตูช่วยทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่ง จากนั้นเกมที่เรียกได้ว่าตัวของทางนูนเยสได้โชว์ของออกมาแบบเต็มๆก็คือการแข่งขันกับทางช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ที่ซึ่งเขากดแฮตทริกพาทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามถึงห้าประตูต่อศูนย์ แต่จากนั้นในการแข่งขันนัดล่าสุดตอนที่เราเดินทางมาทัวร์ทวีปเอเชียและลงเล่นที่สนามไคตักสเตเดียมที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงเผชิญหน้ากับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานมันกลับไม่ปรากฏชื่อของตัวนูนเยสทั้งในรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรอง ซึ่งนั่นก็ทำให้มันเกิดกระแสข่าวขึ้นมาเลยว่าตัวของทางนูนเยสกำลังจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปหรือไม่อย่างไรกันหลังจากมันเป็นสถานการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นมาแล้วกับทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่ในตอนนี้ก็กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ในประเด็นดังกล่าวข้างต้นเราก็จะเห็นได้ว่าทางฟาบริซิโอโรมาโนมีการออกมายืนยันเลยว่าสาเหตุที่ตัวนูนเยสไม่มีชื่อในการเผชิญหน้ากับทางรอสโซเนรี่นั้นก็เป็นเพราะว่าเขาการันตีการย้ายออกจากทีมของเราไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็จะไปขัดกับสิ่งที่ทางอาร์เนอร์สล็อตมีการออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันเป็นจากปัญหาอาการบาดเจ็บของตัวนักเตะเองต่างหาก ทว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมคราวนี้มาจากทาง The Times อีกหนึ่งสำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษที่ซึ่งพวกเขาก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าจากแรกเริ่มเดิมทีที่มีสโมสรเดียวเท่านั้นในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ให้ความสนใจในตัวของทางนูนเยสอยู่ซึ่งก็ได้แก่ในรายของทางอัลฮีลาล แต่ในตอนนี้จากการที่ทางอัลอารีเองก็มีการเสียทางโรเบโต เฟเมโนที่ย้ายออกจากทีมของพวกเขาไปแล้วจึงทำให้มีการเบนเป้าหมายมาไล่ล่าตัวทางนูนเยสด้วยอีกทีมหนึ่ง นั่นหมายความว่าในตอนนี้มันเป็นการมาเผชิญหน้ากันเองระหว่างสองทีมเงินถุงเงินถังของประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อหวังที่จะแย่งชิงลายเซ็นของตัวนักเตะและนั่นก็น่าจะส่งผลดีกับทีมของเราเพราะหากท้ายที่สุดแล้วมีการเปิดศึกแย่งชิงประมูลตัวเขาจริงมันจะทำให้มูลค่าของตัวนูนเยสนั้นพุ่งสูงขึ้นมาในตลาดซื้อขายนักเตะ ปัจจุบันตัวเลขที่ทางลิเวอร์พูลของเรามีการตั้งเอาไว้ในเบื้องต้นสำหรับการขายทางนักเตะออกไปอยู่ที่ตัวเลข เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หกสิบจุดเก้า ล้านปอนด์ด้วยกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ หลังจากเราฟังโอกาสการย้ายทีมจากนักเตะภายในทีมของเราออกไปสู่สโมสรอื่นแล้ว เราจะมาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครกันที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราเพิ่มเติมอีกบ้าง หลังจากที่สโมสรของเราก็บรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวทางหลุยส์ ดิอาซไปให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วนอกจากทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคที่เรากำลังจะดึงเข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์แล้ว มันจะมีนักเตะในตำแหน่งริมเส้นถูกดึงเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอีกด้วยหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งเรื่องนี้ทางทีมทอล์กอีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการนำเสนอข่าวที่น่าสนใจออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรามีการวางเป้าหมายเอาไว้อยู่ที่ สอง คนด้วยกัน คนแรกก็คือทางมาลิกโฟฟาน่าปีกโตเก่งจากทางสโมสรโอลิมปิกลียง ที่ซึ่งเขาก็ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเรามาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นดีลนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ แต่ทางทีมทอล์กก็มีการออกมาบอกด้วยว่ามันยังมีอีกชื่อหนึ่งที่ทีมของเราก็เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วย ซึ่งนั่นก็ได้แก่ในรายของทางอันโตนิโอ นูซาปีกจากทางสโมสรอาร์เบ ไลป์ซิกนั่นเอง หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อมีส่วนร่วมกับการทำประตูไปถึง สิบสาม ลูก จากการลงสนาม สี่สิบ นัด โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป ห้า ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูต่างหากไปอีก แปด แอสซิสต์ด้วยกัน นั่นจึงทำให้ตัวของทางนูซ่านั้นได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรป และปัจจุบันมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะของเขาตามการประเมินของทาง Transfer Market นั้นก็ตกอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ ยี่สิบแปด ล้านยูโรเท่านั้น อย่างไรก็ตามรายงานข่าวฉบับเดียวกันก็มีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าทางไลป์ซิกอาจจะมีการขยับค่าตัวของเขาหรือโก่งขึ้นมาเล็กน้อยจากมูลค่าตามตลาดซื้อขายนักเตะมาอยู่ที่ตัวเลข สามสิบห้า ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สามสิบจุดหก ล้านปอนด์นั่นเอง แล้วเมื่อเราขยับเข้ามาดูไส้ในก็จะพบว่าตัวของทางนูซ่านั้นเพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบ ปี แถมยังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายหรือจะโยกไปยืนเป็นปีกขวาก็ได้เหมือนกัน จึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับทีมของเรา ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ศูนย์หน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เคยออกมากล่าวชื่นชมนักเตะรายนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจอีกด้วย เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากเลยนะ ฮาแลนด์กล่าว เราจะต้องระวังเขาเอาไว้ให้ดี เขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ และเขาก็ยังสามารถจะพัฒนาขึ้นไปได้ไกลมากกว่านี้อีกเยอะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราเอง ที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์เด็กปั้นของเราที่ปัจจุบันเขาเองก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดและถูกทางสโมสรของเรามีการตั้งค่าตัวในเบื้องต้นเอาไว้ที่ สิบห้า ล้านปอนด์ ล่าสุดตัวของทางมอร์ตันก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันความต้องการของเขาเลยว่าเจ้าตัวทนไม่ไหวกับการนั่งเป็นตัวสำรองอดทนในทีมแอนฟิลด์ของเราแบบในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาดังนั้นมันจึงเป็นการเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมของเขาออกไปเพื่อหาโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ผมมองหาเวลาการลงสนามนะมันก็ง่ายๆแค่นั้นเลยมอร์ตันกล่าว ผมคิดว่าฤดูกาลที่แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสำหรับตัวผมแม้ว่ามันจะเป็นช่วงปีที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้ก็ตามที ผมได้เรียนรู้มากมายจากนักเตะหลายๆคนได้เรียนรู้จากผู้จัดการทีมและรวมไปถึงทางทีมงานสตาฟโค้ชด้วยแต่ผมเองพร้อมแล้วสำหรับตอนนี้ผมขอบอกเลยว่าผมพร้อมสำหรับการลงเล่น เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วเขาสนุกหรือไม่กับปีที่ผ่านมากับการที่เขามีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางลิเวอร์พูลของเราตัวของทางมอร์ตันก็ได้กล่าวต่อไปว่า ผมเองเป็นแฟนบอลตัวยงของทางลิเวอร์พูลนะดังนั้นผมมีการเฉลิมฉลองแชมป์ร่วมกับเพื่อนๆของผมร่วมกับครอบครัวของผมและคนที่ผมรัก ผมคงจะร้องขออะไรที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนั่นเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขอย่างมาก มันสุดยอดจริงๆและผมก็มีความสุขกับทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเราได้ชมเกมร่วมกันดังนั้นมันเป็นฤดูกาลที่สุดยอดจริงๆและหวังว่าทีมจะสามารถต่อยอดผลงานจากการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วและมีผลงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักกับทีมของเรามาตลอดช่วงหลายเดือนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางโรดิโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังจากมีบางคนก็ยังพยายามจะกล่าวอ้างว่าตัวของทางโรดิโก้นั้นจ่อย้ายมาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้วทั้งๆที่ทางเจมส์เพียสเดี่ยวเขาวงในมือหนึ่งของทีมเราก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่านี่ไม่ใช่นักเตะที่ทีมของเรามองหาหรือให้ความสนใจเลยด้วยซ้ำไป แต่ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาหลังจากก่อนหน้านี้เพื่อนๆที่ติดตามข่าวสารจะเห็นได้ว่ามันมีสื่อเจ้าหนึ่งของประเทศสเปนอย่างทางฟิชาเยสซึ่งเป็นสื่อจอมเต้าข่าวอยู่แล้วพยายามที่จะปั่นค่าตัวของทางโรดิโก้ขึ้นไปสูงถึงระดับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรและมีการกล่าวอ้างว่าลิเวอร์พูลจะมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปตามตัวเลขดังกล่าวข้างต้น ตามที่จริงแล้วแม้กระทั่งตัวเลขเดิมที่ทางเรอัลมาดริดตั้งเอาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรก็ยังไม่มีสโมสรใดเลยที่ยอมจ่ายเงินตามค่าตัวดังกล่าวข้างต้นจนมีรายงานข่าวยืนยันไปแล้วอีกด้วยซ้ำไปว่าลิเวอร์พูลพร้อมด้วยทางปืนใหญ่อาร์เซนอลต่างก็ถอนตัวจากดีลนี้ออกมาเพราะนอกจากค่าตัวที่สูงเลี้ยวโอเวอร์เกินความเป็นจริงแล้วแม้กระทั่งข้อเรียกร้องส่วนตัวของทางนักเตะก็ต้องการค่าเหนื่อยถึงระดับ สี่แสน ยูโรต่อสัปดาห์ซึ่งสูงเกินไปทั้งสำหรับทีมของเราและทางฝั่งเดอะกันสเนอร์ด้วย นั่นทำให้ในตอนนี้หนทางการขายโรดริโก้ของทางเรอัลมาดริดดูเหมือนว่าอาจจะมาถึงทางตันแล้ว แต่ตามการรายงานข่าวจากทางอาร์สสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการออกมากล่าวอ้างเลยว่า ในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดเองดูเหมือนว่าจะต้องมาตามง้องอนบรรดาสโมสรทั้งหลายที่เคยให้ความสนใจในตัวนักเตะอยู่ และประกาศกร้าวเลยว่าพร้อมที่จะลดค่าตัวของนักเตะลงมาอย่างมีนัยยะสำคัญ จากเดิมที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข หนึ่งร้อย ล้านยูโร เรอัลมาดริดพร้อมจะมอบส่วนลดให้ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลืออยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ แปดสิบ ล้านยูโรเท่านั้น เพื่อหวังที่จะผลักดันดีลการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้ให้ได้ ดังนั้นเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเมื่อยอดทีมจากถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิวพยายามจะมาตามง้องอนเราขนาดนี้ สุดท้ายแล้วริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬา และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราจะเล่นด้วยกับดีลนี้หรือไม่อย่างไรกัน แต่หากเรายังคงยึดติดกับสิ่งที่ทางเจมส์เพียสมีการยืนยันออกมาก่อนหน้านี้ ทีมของเราก็คงจะตอบปฏิเสธเซโนกลับไปเหมือนเดิม หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในส่วนของแนวรุกกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในส่วนของตำแหน่งเกมรับกันบ้าง เพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเกมสำคัญกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าจุดอ่อนของทีมเราณเวลานี้นั้นอาจจะเป็นส่วนของเกมรับมากกว่าเกมรุก เพราะหลังจากที่เราเสียทางจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลที่ย้ายไปอยู่กับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สามสิบห้า ล้านปอนด์เรายังจะต้องมาเสียทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ไปจากปัญหาอาการบาดเจ็บอีก จนในตอนนี้ตัวเลือกจริงๆในตำแหน่งนักเตะระดับซีเนียร์ปากหลังตัวกลางนั้นเหลือแค่เพียงทางอิบราฮิมาโคนาเต้กับเวอร์กิลฟานไดเท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในการแข่งขันเกมนัดล่าสุดที่เราลงเล่นกับทางรอสโซเนลี่เราต้องมีการขยับเอานักเตะไม่ว่าจะเป็นทางไรอันกราวเวนแบกและรวมถึงทางคอสตาซิมิคักให้ขยับถอยเข้ามายืนเป็นปักหลังตัวกลางจำเป็นในการแข่งขันนัดนั้น ทว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อเราได้เห็นปรากฏการณ์สำหรับทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซว่าพวกเขาอยู่ดีๆก็มีการหั่นชื่อทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮับกัปตันทีมออกจากเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่พวกเขาลงเล่นและคว้าชัยชนะเหนือทางครอรี่ทาวน์มาได้ สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดังนั้นมันจึงเกิดกระแสข่าวลือตามมาเลยว่าการที่อยู่ดีๆเกฮีไร้ชื่อในการแข่งขันนัดนั้นมันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณการย้ายทีมหรือไม่อย่างไรกัน โดยแม้ว่าทางพาเลซจะมีการปล่อยข่าวออกมาว่าสาเหตุที่การไร้ชื่อของเกฮีในครั้งนี้เป็นเพราะเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่มันก็มีคนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเลยว่า มันเป็น pattern แบบเดียวกันกับที่ทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางนิวคาสเซิลใช้ตอนที่เขามีการสั่งตัดชื่อทางอเล็กซานเดอร์อีซัคออกจากการแข่งขันที่เผชิญหน้ากับทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกและรวมถึงการสั่งห้ามไม่ให้เขาร่วมเดินทางไปกับสโมสรในการทัวร์ปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียอีกด้วย ซึ่งฮาวก็ใช้ข้ออ้างแบบเดียวกันนี้ก่อนที่สุดท้ายจะถูกจับโป๊ะได้ มันเป็นเพราะว่าตัวของทางอีซัคขอขึ้นบัญชีย้ายทีมต่างหาก ดังนั้นสำหรับเคสของทางเกฮีเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าสาเหตุเบื้องหลังของการที่เขาหายหน้าไปจากทางพาเลซแบบนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับโอกาสการย้ายมาสู่ทีมของเราหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อพูดถึงเรื่องราวของโอกาสการไล่ล่าตัวทางมาร์คเกฮีมาสู่ทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่คราวนี้มาดูรายงานข่าวจากทางเวนเวเซ นักข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ที่มีการชี้เป้าลงมาเลยว่า สาเหตุหลักที่ทำให้ตัวของทางเกฮีนั้นถอนชื่อจากเกมการแข่งขันนัดล่าสุดของทางคริสตัลพาเลซไป ก็เป็นเพราะว่าเขาอยู่ในกระบวนการที่เตรียมย้ายทีมออกไปต่างหาก นั่นจะเป็นการดำเนินการในลักษณะเดียวกันกับทางอเล็กซานเดอร์อีซัคหรือแม้กระทั่งตัวของทางหลุยส์ดิอาซของเราเองที่ก่อนจะตกลงย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกเขาก็ถูกตัดชื่อออกจากเกมการแข่งขันกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานด้วย นั่นจึงเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนที่สุดว่า ในตอนนี้เกฮีเองก็น่าจะอยู่ในกระบวนการดังกล่าวข้างต้นด้วยเหมือนกัน หลังจากทางลิเวอร์พูลมีการติดต่อเบื้องหลังกับทางผู้บริหารของทางพาเลซมาโดยตลอดในช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แหล่งข่าวจากภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองได้ยืนยันว่า พวกเขาให้ความสนใจอย่างจริงจังในการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางมาร์คเกฮีปะการังของทางคริสตัลพาเลซมาร่วมทีม เวเซระบุ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายของเขาในถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คและได้แจ้งให้สโมสรรับทราบไปแล้วว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ดังนั้นในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลจึงเตรียมดำเนินการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับ หลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็อยากจะได้ปากกระหลังตัวกลางที่เป็นระดับซีเนียร์เข้ามาถึง สอง คนสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ เพื่อทดแทนการจากไปของทางควันซาที่ย้ายไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นและปัญหาอาการบาดเจ็บข้อเท้าของทางโจโกเมส ด้านคริสตัลพาเลซเองก็คาดว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พวกเขารับพิจารณาเอาไว้บนโต๊ะในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆ หลังจากเราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับส่วนของแนวรับกันไปแล้ว เราจะมาอัปเดตส่วนของแนวรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับในรายของทางอเล็กซานเดอร์อีซัคกันบ้าง มันนี่น่าจะเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่ามีข่าวหนาหูมากที่สุดณช่วงเวลานี้ แล้วมันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะทำลายสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา และแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเกาะอังกฤษแซงหน้าทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เขาเพิ่งจะทำสถิติดังกล่าวข้างต้นไปในการย้ายจากทางเลเวอร์คูเซ่นมาสู่ทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือหมายความว่าลิเวอร์พูลจะมีการทำลายสถิติถึงสองครั้งในตลาดรอบเดียวกันเลย แต่ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ที่ตรงนี้ครับเมื่อทางร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเราเจ้าของฉายา The God ก็มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็น และเขาก็ฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นต่างก็อยากเห็นทางอิซัคมาลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ของเรา ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วเราทุกคนต่างก็อยากจะเห็นเขาย้ายเข้ามาจริงไหมล่ะ ฟาวเลอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปออกรายการ The Red Men ที วี เมื่อคุณดูการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกและดูจำนวนประตูที่เขาทำได้ในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการยิงประตูหรือฟอร์มการเล่นในภาพรวม เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆเลยนะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะต่อยอดฟอร์มการเล่นเหล่านั้นต่อไปได้ และหวังว่าเขาจะทำมันได้กับทางลิเวอร์พูล หากให้เลือกนักเตะสักคนหนึ่งในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้วที่คุณต้องการจะเซ็นสัญญาให้เข้ามาอยู่ทีมลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าบางที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแฟนบอลก็คงจะชี้เป้ามาที่ตัวของทางอิซัคเหมือนกัน มันชัดเจนจากฤดูกาลที่แล้วว่าเราต้องการกองหน้าที่เข้ามาเป็นแกนหลักและเชื่อว่าถ้าทางอิซัคสามารถย้ายเข้ามาเขาจะเป็นคนที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมของเราได้ หลังจากฟังความคิดเห็นของทางร็อบบี้ฟาวเลอร์เกี่ยวกับโอกาสการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อเนื่องกันไปเลยแต่จะขยับมาดูการอัปเดตข่าวล่าสุดจากทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งกันบ้าง เมื่อเขามีการชี้เป้าออกมาให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราๆได้ใจชื้นขึ้นมาเลยว่าการย้ายทีมของทางอิซัคนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ย้ายทีมหรือไม่แต่มันน่าจะขึ้นอยู่กับเวลามากกว่าว่าเราจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปเมื่อใดกัน ข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนั้นถือว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของเวลาเท่านั้นดังนั้นผมคาดว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าด้วยข้อเสนอที่ใหญ่มากๆสำหรับดีลนี้โรมาโน่กล่าว จากนั้นมันก็ตรงกับที่ผมมีการพูดย้ำๆมาโดยตลอดเลยว่ามันจะขึ้นอยู่กับทางนิวคาสเซิลแล้วว่าพวกเขาจะตัดสินใจให้ไฟเขียวสำหรับการขายนักเตะและยอมรับสถานการณ์นี้หรือไม่ เอ็ดดี้ฮาวมีการออกมายอมรับด้วยตัวของเขาเองเลยว่าไม่มีทางที่นักเตะจะได้อยู่กับเราในสัปดาห์หน้าในการทัวร์ที่นี่ไม่มีทางเพราะทางอเล็กซานเดอร์อิซัคได้พูดอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมออกไป แล้วเมื่อตัวนักเตะมีความเชื่อมั่นอย่างมากในเรื่องนั้นเขาก็ต้องการที่อยากจะผลักดันการย้ายทีมในครั้งนี้เขาต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั่นแหละคือทีมเดียวที่เขาต้องการจะไปเล่นด้วย มันไม่มีเชลซีเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีอาร์เซนอลไม่มีอัลฮิลาลไม่มีสโมสรใดๆจากประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งนั้นพวกเขาอาจจะบอกว่ามีหลายสโมสรจากซาอุแต่ข้อเท็จจริงนั้นคุณลืมทีมเหล่านั้นไปได้เลยเพราะทางอเล็กซานเดอร์อิซัคนั้นต้องการที่จะไปอยู่กับลิเวอร์พูลแค่เพียงทีมเดียวดังนั้นผมจึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ